โอ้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  โอ้โอ้คุณรอดชีวิตคุณตื่นแล้วเหรอครับเนี่ย โอ้ ถึงเวลาแล้วเหรอครับ ใช่แล้วถึงเวลาแล้วแหละน่าที่จะจัดการพวก G-Man น่ะ โอ้จริงเหรอครับ ใช่ตอนนี้หัวหน้ามันเนี่ยมันยิงเลเซอร์ใส่พวกกลุ่มอื่นๆอยู่พวกเราจัดการให้ได้แล้วเข้าใจไหม โอ้ได้ครับและอีกอย่างหนึ่งจำไว้อย่าพลาดนะทุกคน โอเคดีมากเลย แล้วผมหน้าที่อะไรเหรอครับ โอ้จำไม่ได้ได้ไงฉันก็บอกแล้วแกเป็นคนยิงปืนไงก็ยิงปืนบนหลังรถไงอ๋อโอเคครับเดี๋ยวผมไปครับตั้งหลักรอเลยเดี๋ยวฉันจะ ขอฟังแผนก่อน โอ้ยปืนนี่มันน่ายิงจริงเลยอ่ะแล้วว่าแต่หัวหน้าจีแมนที่มันบอกอยู่ไหนเนาะไหนดูสิ โอ้ โอ้พระเจ้าช่วยตัวโคตรใหญ่เลยอ่ะโอเคนายตรงนี้นะนายไม่ต้องขึ้นเลือดหรอกนายแค่ยิงเลเซอร์อย่างเดียวหน้าที่ของนายอ่ะ โอเคเดี๋ยวฉันจัดการมันได้ฉันจะมารับแกนะเข้าใจไหม โอเคฉันไปน้ำรถก่อนนะ นี่เพื่อนขึ้นมาเร็ว นี่ชุดขาวฝากด้วยนะ โอเคเรื่องมันเลย เราต้องคุณหมดแล้วคุณชีวิตจริงมาเลยครับอ๋อได้ครับได้ครับ โอ้ โคตรมันเลย ว้าว โอเคเพื่อน พุ่งเข้าไปตีมันเลย ยิงต่อไปครับพวกเราชีวิตโอ้โห ยิงมันเลยยิงมันเลย ไม่ เนาะ เออคุณครับกระสุนหมดแล้วครับ อ๋อกระสุนหมดเหรอ โอ้ โอ้ชิบไปแล้ว โอ้โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเออ โอ้ยโอ้ โอ้ โอ้ คุณครับคุณไปได้ไหมครับโอ้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับโอ้ โอ้ยเกือบตายนะครับเมื่อกี้ โอ้จริงครับจริงครับแล้วเมื่อกี้คุณเผลอชนคนด้วยครับเมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจฉันก็เลยเผลอชนไปแล้วอ่ะ ผมคิดว่าเราต้องจะอาศัยที่นี่สักพักก่อนนะครับคุณผู้รอดชีวิต โอ้ขอบคุณมากนะครับคุณ เสียงอะไรครับ คืออะไรอ่ะ ไหนหันไปดูดิ ไหนหันไปดูสิ โอ้พระเจ้าช่วย คุณรอดชีวิตก้มลงอ๋อได้ครับได้ครับ ว้าว ไม่ครับคุณไม่ โอ้ Oh no วิ่ง โอ้ยโอ้โอ้ โอ้เกือบตายโอ้ หนีดีกว่า